ครับ สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับ หาอยู่หากินตามประสาเขยบ้านแสงครับ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมครับ หากินกลางค่ำกลางคืนอีกครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สิพามาหาหยังครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพจเขยบ้านแสงน้อยครับ แล้วก็มีช่อง YouTube พร้อมเด้อครับเด้อ ช่อง YouTube เขยบ้านแสงน้อย channel นะครับ ลองกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปหาหยังไปเบิ่งกันเลยครับผม เบิ่งดูเพิ่นกองแกบไว้มันสิมีหนูมาบ่นะครับ เพิ่นครับเพิ่นไปแล้วเพิ่นยองยองอยู่ นะครับมื้อนี้เดือนแจ้งจังหน่อยครับ นะครับเบิ่งเลยครับ นะครับเดือนแจ้งครับมื้อนี้ นะครับ พุ่นไปละ นะครับ เบิ่งครับ นี่ครับผักขี้เหล็กครับ เอาแล้ว เก็บผักขี้เหล็กนี่นะครับเฮา <laughs> นี่ครับ ผักขี้เหล็กครับ เอาผักขี้เหล็กไปแกงครับ นี่ครับรอบแรกครับ รอบแรกได้ผักขี้เหล็กครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเบิ่งรอบต่อไปครับ เอาผักขี้เหล็กไปกันเหนียวกันครับ นี่ เนี่ยพี่น้อง อยู่หากินบ้านเฮาครับ เดินยังข้างทางครับกินได้ก็เก็บมาครับ ไม่ซีเรียสครับชีวิต
ไอ้ทลา
ผ่านไปรอบสองครับนี่ครับ
คันว่าอ้ายสิตีหีใส่บ่
รอบสองครับ สองตัวครับ
ไอ้ผู้บ่าวอินดี
ถือกับแตบครับขี่แตกเลยครับ
ที่เราประจำวง
นี่ครับ ผู้สิลกคนครับ มาลกคน
เนี่ยคนมาหากิน
ครับ นะครับหาอยู่หากินบ้านเฮาครับสิละ
มันนอกเขา
อย่าไปซีเรียสครับ
มันนอกซอกหน้าแนวนี้แหละ
นกกินหนู
กินน้ำนกกินน้ำหนู
ครับ
เดี๋ยวไปกินอาหารพิซซ่าคือคนในเมืองก็บ่แม่นแล้ว
ผู้นอนหากินก็นอนหุ่นครับผู้หาก็หา
เงินเดือนก็บ่มี ยิงนกยิงหนูกินแล้ว
มันบ่เป็นว่าถ่ายกินได้ครับหมายถึงรอดอีหลีเลยล่ะ
นอนนอน
นะครับเถียงหน้าหน่อยเฮาครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวคั่วแล้ว คั่วแล้วแล้วสิเอิ้นขึ้นมากิน
นี่ครับบรรยากาศครับ ครับ
หมายถึงเงินคือว่ากินเงินไม่ใช่บาท
รถ
บ่สิมากินนี่ล่ะ
ครับกองไฟ
ได้จะขัวลกคนกันจะสิขัวข้าวเดียว
นะครับ
ไม่ง่ายดอก
นี่ครับ
นี่คือชีวิต
นี่อันนั้นเคยเก่าด้วยครับเนี่ย
ชาวนา
โอ้ยเคยจังไหนบ่ทันได้มีเมียอยู่
เคยเก่า อันนี้เคยไหมครับ
อืม
วอนี่นวิทย์นี่ลกคนหนูอยู่นี่ครับมาจากเมืองเลยนะครับนี่
ใช่เอซีพร้อมนอกบัตร
ครับมาจากเมืองเลย ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเด้อผู้ใด <laughs> นะครับนี่ครับม่วนซื่นครับผมบ้านเฮาครับบ่มีอย่างมากมายครับ
ไม่ต้องซีเรียส
ใช้ชีวิตง่ายๆครับ ยามเว้นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ชีวิตชาวนาแบบนี้แหละครับ
ครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันล่ะครับ หารายได้คือกันครับยามมื้อแลงก็
นี่แหละเขาชีวิตชาวนา
กินก็กินเดี๋ยวหักก็หัก
หาอยู่หากินครับนี่
เออ
บ่อึดครับอุดมสมบูรณ์ครับบ้านเฮา
อืม
บ่มีหยังหลายครับ
บ่ได้ปล้นธนาคารคือในกรุงเทพเด้
แม่ นครับบ่มีอดตายครับว่าแต่ดูหาแม่นบ่
อืมแม่น
นะครับกินนกกินหนูกินปูกินปลานี่ครับ
เขาสิมานำหาอยู่ไสน้อพี่น้อง
นะครับ นี่ครับข้างๆนี่ก็เป็นคลองนะครับนี่
อืม
อยากครับอยากกินปลาเนี่ยปลาปูปะปูปะอยู่
ปลาก็บืด อืม
นี่ครับ หลกคนเรียบร้อยครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับสองตัวเมื่อกี้ครับ
มีให้แค่เล็กน้อย
ขาวจั๊วะครับ หลกคนคั่วเรียบร้อยครับ
ไปเกินร้อย
สองตัวครับมื้อนี้
มีเงินตามงกุฎจะดำไม่ดื้อ
นะครับ สองตัวครับ
ไม่มีรถ
บ่ค่อยหมานปานใดครับมื้อนี้
แอ
ก็พอได้อยู่ได้กินครับ
ร์เย็น ใจ
สองตัวครับ หนูครับ ครับผมขณะนี้ก็เวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วครับ นับก็จะได้อำลาพาจากแล้วครับดึกแล้วนะครับมื้อนี้บ่ค่อยหมานครับได้สองตัวครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ